ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองนะคะ ไปดูเรื่องราวนะคะของคณะลิเก
ครับ
งานหดช่วงนี้ก็เลยต้องมาทำข้าวกล่องขายนะคะ วันช่วยได้ก็เลยไปช่วยซื้อแล้วก็เอาไปให้ชุมชนที่ต้องการอาหารค่ะ
งานไม่มีมาเป็นปีแล้ว เครื่องดนตรีปี่พาทย์ฝุ่นจับกันเป็นกอง
วันนี้วันสร้างสุขได้ลงมาช่วยอีกกลุ่มหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั่นก็คือ อาชีพศิลปินพื้นบ้านอย่างลิเก ที่ล้างลาเวทีมานานกว่าหนึ่งปี ไม่มีงาน ลูกน้องก็ต้องกระจัดกระจาย เพื่อหาทางรอด ข้าวของปี่พาทย์ตะโพนก็กองเป็นพะเนินเทินทึก ปล่อยให้ฝุ่นจับโชคดีที่ยังมีฝีมือการทำอาหาร เลยเสี่ยงดวง เขียนเรื่องราวไปยังเพจวันสร้างสุข เพื่อขอเข้าร่วมโครงการทำข้าวกล่องแจกประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะมันมันมันเหมือนคนที่ลอยอยู่ในทะเลอ่ะลิเกไม่มีอะไรที่รองรับได้เราไม่ได้มีเงินเดือนเราต้องหากินจากวัด จากงานศาลเจ้าต่างๆที่ประจำแต่ตอนนี้ทุกอย่างโดนงดหมดมันก็ ไม่รู้จะไปยังไงไปไม่ถูกเลยครับ
วันนี้อาหารจากเมนูลิเกสอนลักษณ์ก็พิถีพิถันทำเต็มที่สุดกำลังเพื่อจะเอาไปแจกจ่ายในชุมชนบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า บางคนต้องกักตัวบางคนถูกพักงานบางคนไม่มีเงินแม้แต่จะอยู่กินในยุคโควิดแบบนี้ หากร้านค้าหรือกลุ่มอาชีพไหนที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิด อยากจะร่วมโครงการก็สามารถส่งรายละเอียดร้านและความเดือดร้อนของร้านและชุมชนส่งมาที่ข้อความเพจวันสร้างสุข เพื่อพิจารณาคัดเลือกได้เลยนะคะ หากท่านไหนจะร่วมบริจาคเพื่อก้าวเดินสู้ไปกับเราก็สามารถบริจาคมาที่เลขบัญชีวันสร้างสุขสู้ภัยโควิดได้เลยค่ะ
เชิญเลยจ้า แม่จ๋า ทั้งนา พี่น้อง สอนรักมาแจกข้าวกล่อง เชิญพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ช่อง วันเขาจัดจริง ไทยไม่ ทอดทิ้ง คนไทย
และทั้งหมดนี้ใน วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง ครบเครื่องเรื่องป่าบรากินป่าบราต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ